อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ รอบค่ำวันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ ข่าวแรกครับกับเรื่องของแบ็คขวานะครับที่เริ่มจะมีข่าวลือออกมาเรื่อยๆครับโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาเผยผ่านทางคอร์ดออฟไซด์ว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจนอร์ดี้มูไกเล่แบ็คขวาของอาเบไลซิกซึ่งดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ครับก็เคยมีข่าวลือร่วมกับทัพปีศาจแดงมาแล้วรอบหนึ่งนะครับในยุคของราฟ รังนิกทว่าตอนนั้นบอร์ดบริหารเหมือนจะรอให้สโมสรแต่งตั้งกุนซือถาวรก่อน จึงไม่มีการเดินหน้าสอยแบ็คขวารายนี้เข้ามาเสริมทัพตามที่ราฟ รังนิกเรียกร้องนะครับอย่างไรก็ตามครับในดีลของแบ็คขวาวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้ก็ยังมีเปเชนะครับที่ติดต่อเข้ามาเจรจากับทางอาเบไลซิกซึ่งโรมาโน่ก็เผยด้วยนะครับว่าทางเปเชกับมูไกเล่น่ะมีการเจรจาสัญญาส่วนตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ เรื่องของแบ็คขวายังไม่จบนะครับเพราะว่ามีรายงานจากทางโลอิกทันซี่นักข่าวของ อาร์ เอ็ม ซี Sport ครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจเบนจามินปาวาแบ็คขวาตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกครับอยู่ในลิสต์เสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยซึ่งจากรายงานเพิ่มเติมนะครับก็เผยว่าตัวนักเตะน่ะกำลังคิดอย่างหนักเลยครับว่าจะย้ายออกจากถ้ำเสือใต้ดีหรือไม่ครับถึงแม้ว่าตัวเขาน่ะจะเป็นนักเตะตัวหลักของทีมก็ตามด้วยเรื่องนี้ครับโลอิกทันซี่ก็เผยว่าบาเยิร์นมิวนิกจะให้ตัวนักเตะเป็นคนตัดสินใจครับว่าสุดท้ายแล้วจะเลือกย้ายทีมหรือไม่ครับทางบาเยิร์นนะให้นักเตะตัดสินใจล้วนๆเลยครับเรื่องนี้เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของแอนโทนีปีกชาวบราซิลของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกันบ้างครับวันนี้มีรายงานจากทาง Manchester Evening News นะครับออกมาระบุว่าตอนนี้อาแจ็กซ์ครับได้มองหาตัวแทนของแอนโทนีเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับก็คือฟรานซิสโกคอนไซเซาปีกดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีของ เอฟ ซี ปอร์โตซึ่งเรื่องนี้ครับก็ถูกเชื่อมโยงกลับมายังทางทัพปีศาจแดงนะครับเนื่องจากว่าแมนยูไนเต็ดน่ะก็มีข่าวลือร่วมกับปีกชาวบราซิเลียนรายนี้มาอยู่ตลอดแถมไม่กี่วันมานี้ครับเอเย่นของนักเตะเพิ่งจะกดดันทาง อาแจ็กซ์ นะครับให้รีบเจรจากับทางแมนยูไนเต็ดเพราะว่านักเตะในความดูแลของเขาก็คือแอนโทนีต้องการย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงเต็มแก่แล้วครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกันบ้างครับกับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดดูเหมือนว่าตอนนี้ ซี อาร์ เซเว่น ครับจะเจอปัญหาหนักแล้วครับกับการเลือกทีมต่อไปของเขาเพราะว่าล่าสุดรายงานจากสื่อสเปนก็คือมาก้านะครับระบุว่าเรอัลมาดริดปฏิเสธการเซ็นสัญญากับโรนัลโดกลับมาคืนทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถึงแม้ว่าตัวนักเตะน่ะพร้อมจะย้ายมาร่วมทีมอย่างเต็มที่ก็ตามสำหรับในช่วงก่อนหน้านะครับก็เพิ่งจะมีข่าวลือว่าอีกหนึ่งทีมจากเมืองมาดริดก็คือแอตเลติโกมาดริดครับก็เพิ่งจะปฏิเสธโอกาสในการเซ็นสัญญากับโรนัลโดไปหลังจากที่ท่านประธานของทัพราหมีอย่างเอนริเกเซเรโซนะครับเพิ่งจะยืนยันไปว่าดิเอโกซิเมโอเน่เนี่ยพอใจกับขุมกำลังที่เขามีในตอนนี้มากๆอยู่แล้วครับทำให้ไม่มีความจำเป็นจะต้องดึงโรนัลโดเข้ามาเสริมทัพอย่างที่เป็นข่าวลือกัน ทั้งนี้นะครับอีกกระแสก็อ้างว่าที่ทัพตราหมีแอตเลติโกมาดริดเลือกไม่เซ็นสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดนั่นก็เพราะว่าค่าเหนื่อยที่โรนัลโดเรียกร้องจากทัพตราหมีครับแพงเกินไปและสถานการณ์ด้านการเงินของทีมก็ย่ำแย่พออยู่แล้วครับดังนั้นการเซ็นสัญญากับโรนัลโดเข้ามาร่วมทีมจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แน่นอนอย่างไรก็ตามสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทางโจเซ่เฟลิกซ์ดิอาสนักข่าวของมาก้าครับก็บอกให้แฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยทำใจเสียโรนัลโดได้เลยครับในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าดาวเตะวัยสามสิบเจ็ดปีรายนี้ครับจะไม่กลับมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดอย่างแน่นอนครับ เรามาต่อกันอีกหนึ่งข่าวลือจากสื่อของฝรั่งเศสนะครับก็คือมีเดียฟุตเดมาร์กเซยครับซึ่งได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดยังให้ความสนใจจะคว้าตัวดานอักเซลซากาดูกองหลังจอมคอนเทนต์ของดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมนะครับถึงแม้ว่าสโมสรเพิ่งจะประกาศคว้าตัวลิซันโดมาร์ติเนสเข้ามาร่วมทัพหมาดๆก็ตามครับสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้นะครับอักเซลซากาดูสามารถย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวได้ครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวน่ะเพิ่งจะหมดสัญญากับดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่านอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วก็ยังมีอินเตอร์มิลานครับอีกหนึ่งยอดทีมจากศึกเวทีเกาโชเซเรียอากำลังให้ความสนใจเซนเตอร์แบ็กวัยยี่สิบสามปีรายนี้ไปร่วมทีมเช่นกันครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอดีตยอดนายทวารของเราอย่างปีเตอร์ชไมเคิลนะครับที่ออกมาพูดถึงดีลการคว้าตัวคริสเตียนอีริกเซนเข้ามาร่วมทีมโดยชไมเคิลนะครับยืนยันว่าไม่แปลกใจเลยครับที่แมนยูไนเต็ดดึงอีริกเซนเข้ามาร่วมทัพและหวังว่ามิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กรายนี้ครับจะช่วยพากองทัพปีศาจแดงกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ได้ครับโดยปีเตอร์ชไมเคิลนะครับได้แสดงทัศนะเรื่องนี้ผ่านทางเดอะมิเรอร์ว่าด้วยความเคารพต่อโทมัสแฟรงค์และก็เบรนท์ฟอร์ดนะคริสเตียนอีริกเซนนะเขามีความทะเยอทะยานและเขาก็ยิ่งมีมันมากกว่าเดิมหลังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในศึกยูโรที่ผ่านมาส่วนกับสเปอร์นะผมไม่คิดว่าเขาอยากจะร่วมงานกับอันโตนิโอคอนเต้อีกครั้งและไม่คิดว่าจะอยู่ที่เดิมต่อไปและสำหรับแมนยูไนเต็ดนะก็เคยให้ความสนใจเขามาก่อนผมจึงไม่แปลกใจเลยนะกับการที่เขาเลือกย้ายมายังแมนยูไนเต็ดครั้งนี้คริสเตียนอีริกเซนนะคือนักเตะที่มีระดับและเราก็ต้องการตัวเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือเป็นเรื่องที่ดีมากที่ชาวเดนมาร์กย้ายเข้ามายังสโมสรและมันก็ทำให้ผมนะยิ่งสนใจสโมสรมากกว่าเดิมอีก ผมมั่นใจว่าเขาต้องมองเห็นโอกาสอันยอดเยี่ยมที่จะสร้างความประทับใจในเกมฟุตบอลอีกครั้งนี่คือสโมสรใหญ่ที่ต้องการกลับมาให้ได้และหากว่าคริสเตียนอีริกเซนมีส่วนในเรื่องนี้มันก็จะถือเป็นผลงานที่สำคัญของเขาตลอดอาชีพการค้าแข้งเลยล่ะ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ fernandes โดยบรูโน่นะครับได้ออกมาเผยว่าเขารู้สึกยินดีมากครับที่อยู่ภายใต้กฎที่เข้มงวดของเอริกเทนฮากและก็ยอมรับว่าทีมขาดระเบียบวินัยมาเป็นเวลานานแล้วครับนอกจากนี้นะครับยังกล่าวถึงประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดด้วยที่ไม่ได้มาร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับสโมสรครับโดยบรูโน่ fernandes นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อเดอะเทเลกราฟถึงเรื่องนี้ว่า ผมมองว่าระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ และเราเองก็ขาดเรื่องนี้มาเป็นเวลานานแล้วสำหรับผมระเบียบวินัยไม่ใช่แค่เรื่องของวิธีการเล่น ตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย หรือว่าสิ่งที่ต้องทำในสนามเท่านั้น มันเกี่ยวกับเรื่องนอกสนามด้วยนะ อย่างเช่นว่าอย่ามาสายในการประชุมทีม และก็การกินอาหารอะไรทำนองนี้ ผมคิดว่ากฎเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างเช่นการตรงต่อเวลา หากใครมาสายก็ต้องถูกลงโทษ และผมคิดว่าสิ่งนี้เอริก เทน ฮากทำเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยล่ะ สำหรับผมมันสุดยอดเลย เพราะผมชอบมาตรงต่อเวลา ดังนั้นผมจึงไม่มีปัญหากับเรื่องนี้เลย หลังจากนั้นครับบรูโน่ fernandes ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงคริสเตียโน โรนัลโดนะครับที่ไม่ได้มาร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับทัพปีศาจแดง พร้อมกับมีข่าวลือออกมาตลอดครับว่าเจ้าตัวน่ะต้องการย้ายออกจากถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ด โดยบรูโน่ fernandes นะครับได้พูดถึงกรณีของคริสเตียโน โรนัลโดว่า ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องเคารพการตัดสินใจของทุกคน ผมไม่รู้ว่าคริสเตียโนพูดอะไรกับสโมสร หรือว่าผู้จัดการทีมบ้าง ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ที่แน่นอนก็คือเราต้องเคารพพื้นที่ของเขาก่อน เท่าที่ผมทราบนะคือเขานะมีปัญหาครอบครัวบางอย่าง ดังนั้นเราต้องให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวของเขา ให้เวลาเขามันก็เท่านั้น คริสเตียโน โรนัลโดเป็นดาวซัลโวของเราในซีซั่นก่อน เขาทำประตูให้กับเรา แต่การตัดสินใจทุกอย่างนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมสโมสร แต่เป็นตัวโรนัลโดต่างหากที่จะเป็นคนตัดสินใจ ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ หรือว่าเขาน่ะต้องการย้ายออกจากทีมหรือไม่ ทุกอย่างเป็นแค่ข่าว ผมไม่เคยถามคำถามเหล่านั้นกับเขาเลย เพราะว่าสิ่งเดียวที่ผมถามคริสเตียโนตอนที่เขาไม่ได้มาร่วมทีมก็คือ ตอนนี้ครอบครัวของเขาน่ะโอเคหรือเปล่า และเขาก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แค่นั้นแหละ และไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของดอนนี่ ฟันเดอร์เบกกันบ้างนะครับโดยตัวฟันเดอร์เบกเนี่ยได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังมีปัญหาเรื่องที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยครับ พร้อมกันนี้ครับฟันเดอร์เบกก็ได้กล่าวขอบคุณบรรดาแฟนบอลที่ให้การต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งในช่วงปรีซีซั่นครั้งนี้ครับโดยดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับได้กล่าวเรื่องนี้กับทาง เอ็ม ยู ที วี ว่า จากในช่วง สาม เกมที่ผ่านมาคุณจะเห็นถึงโครงสร้างการเล่นของทีมได้เลยล่ะ แล้วเราก็ยิงประตูสวยๆได้หลายลูกอีกด้วย แน่นอนว่านักเตะภายในทีมของเรามีความสามารถเฉพาะตัวกันหลายคน แต่ก็เล่นกันเป็นทีมอยู่นะ และยังมีจุดที่ต้องพัฒนาให้ดีกว่าเดิมได้หลายอย่างอีกด้วย ซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า ในส่วนของแฟนบอลที่เข้ามาต้อนรับเรานะ ผมต้องบอกว่าใน สอง เกมที่เราเล่นที่ออสเตรเลีย คุณเห็นได้เลยว่ามีแฟนบอลอยู่ในสนามมากขนาดไหน แมนยูไนเต็ดมีแฟนบอลเยอะมากจริงๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมและก็ทุกคนภายในทีม ผมอยากจะขอบคุณ ผมมีความสุขมากๆกับเรื่องนี้ นี่คือประสบการณ์ที่ดีสุดๆเลยล่ะ ผมจึงอยากจะขอบคุณจากใจอีกครั้ง หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม